สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่หลายคนมักจะมองข้าม นั่นก็คือข้อดีของคนอ้วนค่ะ หลายคนอาจคิดว่าคนอ้วนคือคนที่มีปัญหาสุขภาพมากกว่าคนผอม แต่จริงๆ แล้วไม่เสมอไปนะคะ เพราะการที่มีไขมันในร่างกายบางส่วน มันก็ช่วยในการสะสมพลังงาน และเป็นตัวกันความหนาวได้ดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้ คนอ้วนยังมักมีความทนทานสูงกว่า เพราะร่างกายสามารถใช้ไขมันเป็นพลังงานสำรองได้ ในช่วงที่ต้องเผชิญกับความเครียดหรือความเจ็บป่วย อีกหนึ่งข้อดีที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงคือเรื่องของสุขภาพจิตค่ะ การที่คนอ้วนต้องเผชิญกับการตัดสินจากสังคม และการรับรู้ตัวเองในมุมมองที่แตกต่างทำให้เขามักจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงขึ้น และสามารถรับมือกับความท้าทายในชีวิตได้ดี เพราะเขาเรียนรู้ที่จะรักและยอมรับตัวเองในทุกสภาพร่างกาย ดังนั้นอย่าลืมว่า รูปร่างและน้ำหนักไม่ได้เป็นตัวชี้วัดสุขภาพ หรือคุณค่าของคนคนนั้นนะคะ ทุกคนมีความแข็งแกร่งในแบบของตัวเอง